ข้อคิดเรื่องคนที่ใช่ในเวลาที่เหมาะสม คนที่ใช่ในที่นี้นะคะ ไม่ได้หมายถึงแฟนหรือว่าคนรักเสมอไป แต่รวมไปถึงผู้คนต่างๆ ที่หมุนเวียนอยู่ในชีวิตของเราด้วย ถ้าเราดีเราก็จะเจอคนที่ดีจริงใจ หรือคนที่มีนิสัยคล้ายๆกันกับเราค่ะ แต่ถ้าเราไม่ดีเราก็จะเจอคนที่ไม่ดี ไม่จริงใจ ไม่ชัดเจนเข้ามาทำให้ความทุกข์ในชีวิตของเราเพิ่มขึ้น สัจธรรมของโลกมันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ พูดง่ายๆก็คือเราเป็นแบบไหนก็จะดึงดูดคนแบบนั้นเข้ามาในชีวิตค่ะ แต่ในบางครั้งมันอาจจะทำให้เราเกิดความสงสัยตรงที่เวลาที่เราเป็นคนดี แต่ทำไมยังเจอคนที่ไม่ดีอยู่ หรือได้เจอคนดีแต่รักษาเขาไว้ไม่ได้ มันเป็นเพราะทุกคนนะคะ มีเวลาที่เหมาะสมเป็นของตัวเองค่ะ ถ้าเราดีจริงต่อให้เราเจอคนที่ไม่ดี สุดท้ายคนเหล่านี้ก็จะค่อยๆหลุดออกไปเอง แต่ถ้าตัวเราเองที่ยังไม่ดี ต่อให้เราจะได้เจอคนดี นิสัยที่ไม่ดีของเรานี่แหละค่ะ จะผลักคนดีๆออกไปจากชีวิต ต่อให้เราจะมีคนดีเข้ามาสักแค่ไหน หากเราเป็นคนที่ชอบเอาเปรียบ เป็นคนที่เห็นแก่ตัว เคยชินกับนิสัยไม่ดีเดิมๆของตัวเอง ตราบใดที่เรายังไม่คิดจะแก้ไขตรงนี้ให้ดีขึ้น คนดีๆก็จะหลุดมือเราไปเรื่อยๆค่ะ ฉะนั้นนะคะ เริ่มต้นที่ตัวเอง ปรับที่ความคิด เปลี่ยนที่นิสัย เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม มันก็จะดึงดูดคนที่ใช่เข้ามา และตัวเราเองก็จะรักษาคนดีๆเหล่านั้นไว้รอบตัวได้ในระยะยาวค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ